สวัสดีครับนิสสันนาวาร่าผ่อน 7,000 กว่าบาทมาแล้วครับ Black Edition สวยๆครับขายหาอยู่นะครับเห็นถามหากันมาเยอะนะครับจัดให้แล้วซื้อมาแล้วนะครับล้างสปาเรียบร้อยนะครับรถเจ็บเพิ่งเข้ามาสีดำหล่อๆเป็นแคปนะได้เป็นแคปลายสวยๆแบบนี้เกียร์กระปุกนะครับย้ำว่าเป็นเกียร์กระปุกนะครับ6 speed หล่อสวยคุ้มนะครับสายเดียวกับเป้เลยนะครับเป้ก็ใช้นาวาร่าอยู่ใช้จริงดีจริงนะครับ ไม่จุกจิกแรงม้าเยอะนะครับค่ายอื่นบอกเลยว่าเดิมๆเนี่ยนาวาร่ากินขาดออปชั่นครบสมรรถนะดีเป้ชอบมากครับเพราะผมบอกเลยนะ ช่วงล่างดีออปชั่นเยอะนะครับปุ่มกล้องมีให้ครบอะไรที่ต้องการที่ต้องใช้มันมีให้ครบหมดเลยนะครับและบอกเลยว่าออปชั่นให้มาครบจริงดูครับอย่างไฟลงไฟหน้านะเป็นโปรเจคเตอร์หมดแล้วนะครับ ไฟ daytime มีให้คิ้วล้อแต่งมาครบเนี่ย สวยแบบนี้ครับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยซื้อไปใช้อย่างเดียวนะครับ ราคาถือว่าดีนะครับจาก 800,000 กว่าบาทเหลืออยู่แค่ 399,000 นาวาร่าปี 20 และเลขไมล์แค่ 29,000 โลบอกเลยว่าไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยสภาพสวยๆแบบนี้ มันหายากนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกครบกรอบโครเมียมกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ wrap ด้วยสติกเกอร์สี ดำเหมือนกันนะครับให้ดูว่าสวยแค่ไหนครับนี่ให้ดูรอบๆเลยนะครับ แต่คลิปที่จะถ่ายให้ดูนะภายนอกภายในนะครับเลขไมล์ โครงสร้างรถนะครับว่าเดิมเกรด A ไหมนะครับเพราะบอกเลยรถเป้มันเดิมอยู่แล้วนะครับแต่เป้ถ่ายเพื่อให้ลูกค้าดูนะครับดูผ่านคลิปแล้วตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ดูแบบมืออาชีพทุกจุดทุกอนูเลยนะครับมาเริ่มกันต่อนะครับ คิ้วล้อ8นิ้วใส่มาครบเรียบร้อยนะครับ คิ้วล้อเนี่ยบอกเลยว่าหลายพันนะครับ ไม่ต้องซื้อครับใส่ให้แล้วติดตั้งครบเดินให้โรงงาน ยาง นะครับแบบนี้ไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นยางโตโย จะเป็นของเดิมนิสสันนะแต่ว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับเพราะบอกเลยว่าสภาพนี้ไม่ขายนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ แม็กขอบ18นะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อดูเลยครับนี่ยังเดิมยังสวยยังกริบ นะครับ ปีกลงปีกลงบนปีกลงล่างเดิมนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับกระจกเดิมสีดำ piano black ไฟเลี้ยวในตัวพร้อม แล้วก็กระจกหน้าก็เดิมเช่นกันนะครับของเดิมนิสสันครับ การปัดน้ำฝนยังสวยยังดีนะครับสภาพใหม่ๆกระจกคือของเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ข้อดีครับลูกค้าได้รถเหมือนเดิมจากศูนย์เลยนะครับเหมือนเดิมป้ายแดงไว้ง่ายนะครับ ดูสันคมเนี่ยชัดเจนแบบนี้รถไม่มีพลิกคว่ำเลยนะครับดูก็รู้แล้วนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับอันนี้นะในการดูรถ แม็กขอบ18สภาพสวยบันไดข้างละเอียดจะเป็นสีดำเงานะครับแคปเปิดได้นะ กระจกก็ของเดิมนะนี่เห็นไหมเดิมแท้นิสสันนะครับ หูจับมีตัวพวก keyless ด้วยนะครับ ด้านในเปิดมานะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ ด้านในเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยเบาะหนังดำตะเข็บส้มนะครับกีกระปุกของสปีดนะครับ FM AM CD มีครบนะ แอร์ปรับได้4ระดับนะครับแอร์แบ็กซ้ายขวาครบนะ ราคาตามสคบนะครับ 399,000 ครับ 2.5 นะครับ 2.5 Black Edition ตัว E สีสันดูเลยครับนี่สีเดิมแน่นอนแบบนี้ สีเดิมๆสภาพที่สวยนะครับ โครงสร้างเดี๋ยวขอแกะหน่อยนะครับจะได้ให้ลูกค้าดูได้นะครับเนี่ยเป็นอาร์คเห็นไหม เดิมๆเป็นอาร์คเดิมทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเดิม มองมาด้านในครับไม่มีรอยเชื่อมใหม่เนี่ยเดิม โครงสร้างเดิมเกรด A ครับมีใบตรวจใบ cer ให้ด้วยนะครับรถไปได้รางวัลการันตีทุกคันนะเกรด A 5 ดาวนะครับถ้าไม่เกรด A 5 ดาวผมไม่ซื้อผมไม่ขายนะครับ ป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบ นะ ป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบ นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยเลย นะครับ แล้วก็มีพรม 3D ให้ด้วยนะพรม 3D ใส่มาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้บอกเลยลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็แคปเปิดได้นะแคปเปิดดูด้านในครับเบาะเป็นเบาะหนังด้านหลังนะเบาะหนังเช่นกันนะครับ นั่งนุ่มสบายๆนะครับมีแอร์หลังให้ครบ ตัวถังบอดี้ทุกอย่างดูเลยครับนี่ไม่มีน้ำท่วมนะ รถเอามา turn ได้นะแต่ขอรถไม่น้ำท่วมนะครับไปรับซื้อนะเนี่ยแบบนี้รับซื้อได้นะครับ โครงสร้างเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ไขเห็นไหมเนี่ยครับน็อตเดิม สภาพสวย เดิมๆเห็นไหมครับ สภาพสวยนะ ใครหาใช้อยู่นะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ 399,000 ครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านทั่วไทยทุกจังหวัดนะครับ รถเดิมสวยงามนะครับลายกราฟิกสวย Black Edition นะครับ ไฟท้ายนะครับเดิมแท้ไม่แตกไม่ร้าวนี่ เดิมแท้นะครับใหม่มาก รถโคตรใหม่นะครับ กล้องหลังมีให้ครบนะกล้องหลังนะครับเดิมแท้โรงงานเห็นไหมนาวาร่ามีกล้องให้เกือบทุกรุ่นเลยนะจะรุ่นย่อยรุ่นอะไรก็มีนะครับ E E L V V L นะครับมีให้หมดเลย กันชนท้ายจะเป็นตัวสีดำนะรมดำนะครับโครเมียมรมดำแบบนี้ แล้วดูแม็กเลเนอร์ครับใหม่กริบเลยนะครับเนี่ยนิสสันแม็กเลเนอร์แบบเนี้ย ไม่ค่อยได้บรรทุกนะ ไม่ค่อยได้บรรทุกนะครับถือว่าลูกค้าคนที่จะซื้อไปได้คือคุ้มมากนะครับหูคล้องบรรทุกก็อยู่ครบทุกอย่างนะครับ ดูให้รู้เลยว่าเดิมไม่เดิมนะครับดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ซื้อกับเป้บอกเลยว่าอย่างแรกเลยคุณซื้อกับช่างว่าง่ายนะครับซื้อกับช่างนะครับ ดูรถเป็นนะครับจบช่างจริงนะครับเรื่องเครื่องยนต์สบายนะครับโครงสร้างก็สวยๆแบบนี้เดิมๆนะครับเห็นไหมรอยพับรอยต่อเนี่ยเดิมๆหัวน็อตเดิม เนี่ยเดิมทั้งหมดเลยโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับสปอตเป็นอาร์คเดิมฝาทุ่งฝาท้ายซีลเดิมหมดเลยเห็นไหม ไม่เปลี่ยนไม่ชนไม่มีเรียกว่าชนหนักพลิกคว่ำนะครับโครงสร้างเดิมอย่างนี้เท่านั้น ไม่เดิมผมก็ไม่กล้าขายนะครับเป้เสียชื่อเป้หมดนะครับเสียชื่อนะ ทำช่องมาปี2ปีกว่าแล้วนะครับขายรถต้องเดิมเท่านั้นนะครับ ท่อเดิมลูกหมากเดิมยางไหลโช้คซับทุกอย่างเดิมหมดเลยไหมครับ สภาพต้องแบบนี้นะครับ จะซื้อจะขายกันนะครับมันต้องมีมาตรฐานแบบนี้นะครับ คิ้วล้อยังสวยยังงามนะครับแล้วดูเฟรมนะครับนี่เฟรมเดิม เห็นไหมเฟรมเดิมนะครับนี่สภาพสวยกิ๊บเลย ได้ไปคือคุ้มมาก นะครับได้ไปคือคุ้มมาก หลังคา wrap ด้วยสีดำนะครับหลังคา wrap ด้วยสีดำ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว keyless lock เนาะเนี่ยกดล็อกได้ถ้ากุญแจอยู่นอกรถ กุญแจอยู่รถมันจะล็อกแบบนี้แหละติ๊ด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 มันคือไม่สามารถจะล็อกได้นะครับ แผ่นเพจก็ต้องอยู่ครบแบบนี้ครับ เนี่ย แผ่นเพจต้องอยู่ครบนะเป็นบาร์โค้ดเดิมโรงงานนะครับมันจะบอกว่าผลิตอะไรเลขเฟรมอะไรเนี่ยครบ นะครับ และไมล์มัน29,000ครับไม่อยากจะเชื่อนะครับหายากนะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับประวัติศูนย์อยู่ครบนี่ให้ดูนะครับเพิ่งจะเข้ามาล่าสุดเลยนะครับนี่28,000เห็นไหมเนี่ย เข้าบีคลิกมานะครับ คุ้มมากนะครับเดี๋ยวเหยียบเบรกเก็บคลัตช์สตาร์ทให้ดูนะครับ ว่าเราใช้งานได้ไหมนะครับ นี่เครื่องนิ่งกิ๊บนะครับสภาพสวย สวยมาก ผ่อน 7,500 ผ่อน 7,500 นะครับ ฟรีดาวก็ 8,000 จัดไปนะครับเงินเดือน 16,000 ซื้อได้ครับคนเดียวจบถ้า 15,000 ขอดาว 30,000 40,000 นะครับ จอสวยๆรอบเดินรอบนิ่งๆนะครับ รถสวยรถเดิมเชิญทางนี้นะครับ FM AM มีให้ครบทุกอย่าง ฟังก์ชันให้ครบนะซีดีก็มีครบบลูทูธต่อได้แอร์ปรับได้4ระดับนะครับ นี่เดิม กี่กระปุก6 speed นะครับ กุญแจ keyless ครบ สวยงามนะครับ ครับเกียร์ถอยกล้องหลังเป็นยังไง อ้าวมีกล้องหลังให้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้กล้องหลังมีให้นะแท้เดิมเห็นไหม กล้องหลังครบนะครับ ไปดูห้องเครื่องกัน ไปบอกกันเลยว่าดูคลิปนี้นะรถเดิม เชิญทางนี้รถไม่เดิมไปหาที่อื่นเลยครับ รถเกรด A คุณภาพนะครับก็มาหาเป้ได้เลย แล้วเวลาสตาร์ทเห็นไหมครับเสน่ห์ของเขานะครับมันจะมีไฟ daytime ติดแบบนี้สวยๆงามๆรถเดิมโครงสร้างเดิมเชิญมาดูตรงนี้ครับนี่อย่างแรกเลยนะครับ แก้มนะครับหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับ เป็นอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับนี่ซีลเดิมนะตรงเนี้ยต้องเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมฝาเดิม ไม่แกะไม่ไขครับดูเลยนี่ส่องให้ดูเลยนะครับเดิมๆซีลเดิม และถ้ายังไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวเป้เอาใบ cer มาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปจ้างช่างนอกมาตรวจให้นะของชิคของ Apple ต่างๆให้มาตรวจให้เลยนะครับ ว่าได้เกรด A 5 ดาวไหมนะครับ โครงสร้างเดิมเห็นไหมซีลเดิมนี่เห็นไหมซีลเดิม หัวล้อต่างๆเดิมนะฉนวนความร้อนยังใหม่กริบเลยนะเป็นแบบใยแก้วด้วย เป็นแบบใยแก้วแบบนี้เลยนะกรองโซล่านะครับนี่อยู่ครบ น้ำมัน power ตามระดับปกตินะครับกรองอากาศน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกเดิมหมดเลย ซื้อได้นะครับแล้วฝากระโปรงนะครับ นี่ตาปั๊มนะครับมก นิสสันอยู่ครบ ซีลเดิมๆนี่จับดูได้เลยทุกอย่างครับ คือลูกค้าดูคลิปนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องรถนะครับขอรายได้ 16,000 บาทฟรีดาวน์ได้นะครับ 15,000 ขอดาว 40,000 นะครับถ้า 15,000 ขอดาว 40,000 นะครับหรือมากกว่านี้ก็ถ้า 16,000 17,000 18,000 ไปก็จบเลยครับฟรีดาวน์ได้เลย รถสวยนะครับตรงปกแน่นอนแบบนี้ใครสนใจนะครับ add ไลน์หาเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 ตามคอนเซปต์ครับ รถสวยรถเดิมเชิญทางนี้ครับคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ รถสวยๆไมล์ 29,000 สภาพเหมือนถอยป้ายแดงเลยนะครับสวยคุ้มมากใครได้ไปบอกเลยครับโทรมาจองได้เลยกุญแจยังอยู่นี่นะครับยังไม่มีเจ้าของจองได้ แถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ด้วยฟรี1ปีนะครับโทรที่เบอร์ 0947894848 ครับ NAVARA 2.5 ตัว E Black Edition นะครับปี 20 ไมล์แค่ 29,000 เท่านั้นนะครับห้ามพลาดรถสวยคันนี้เด็ดขาดครับกดติดตามทักแชทแล้วโทรหาเป้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ